สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หวานใน YouTube Channel และนะแฟนเพจ อาจารย์หวานใน Facebook Fanpage นะคะ วันนี้เนาะเราจะมาลองทำนายดูซินะว่าดวงคุณวันนี้เนี่ย นะหรือว่าดวงการเงินคุณในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะขาดมือไหมนะคะกติกาของเราง่ายๆเหมือนเดิมนะพี่หวานเลือกไพ่ไว้ให้คุณแล้วเนาะไพ่หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4และหมายเลข5เลือกเลยจ้ะนะคะอ่ะเนาะคำทำนายสำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะเงินจะขาดมือไหมจ๊ะในช่วงนี้นะคะ ได้ไพ่10เหรียญจ้ะ10เหรียญทองอระอารามแบบนี้พี่หวานจะบอกเลยว่าการเงินไม่ขาดมือเนาะถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะญาติพี่น้องยังให้ความช่วยเหลืออยู่เงินสะพัดคล่องดีนะแถมมีลุ้นโชคเนาะนะคะอ่ะใบที่2ล่ะนะจ๊ะการเงินของคุณจะขาดมือหรือเปล่านะจ๊ะได้ไพ่ราชาเหรียญไม่ขาดหรอกนะคะในดวงมันขึ้นว่าช่วงนี้การเงินไม่ขาดมือมีมาเรื่อยๆนะจ๊ะมีโอกาสที่จะมีคนให้คุณหยิบยืมหรือช่วยเหลือคุณในยามที่คุณมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือผู้ชายคนหนึ่งก็ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดีดีนะจ๊ะตัวเองนะคะยังมีคนช่วยอยู่นะถ้ามีปัญหาจริงๆนะอ่ะนะคะมาดูใครที่เลือกไพ่หมายเลข3การเงินจะขาดมือไหมจ๊ะแทนแทนแทนนะคะ9ดาบเนาะการเงินจะขาดมือการเงินจะสะดุดคุณจะกังวลคุณจะเครียดเพราะฉะนั้นวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีในช่วงนี้นะจ๊ะเตือนแล้วนะเนาะสู้ๆจ้ะนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลข4นะคะการเงินของคุณจะสะดุดจะขาดมือไหมไพ่แบบนี้นะพี่หวานจะบอกว่าเงินได้เรื่อยๆนะจากการค้าการขายนะถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินไม่สะดุดเพราะมีคนช่วยเพราะมีงานเข้ามาเรื่อยๆเติมเงินในกระเป๋านะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิตสักหน่อยขยันสักนิดนึงรอดนะจ๊ะอ่ะมาเนาะมาต่อกันที่คุณที่เลือกไพ่หมายเลข5แทนแทนแทนนะคะได้ไพ่ Empress จ้ะไพ่แบบนี้มันหมายถึงนะจ๊ะคุณการเงินไม่สะดุดหรอกต่อให้เงินมันเข้าแบบช้าๆเอื่อยๆสักแค่ไหนก็ตามเนาะเผลอๆนะคะคุณอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอย support คอยช่วยเหลือหรือมีโชคนะจ๊ะนะช่วงนี้ถ้าใครติดขัดเรื่องของการเงินผู้หญิงคนหนึ่งช่วยนะคะหรือถ้าใครกำลังลุ้นโชคชอบเสี่ยงมีโอกาสลุ้นโชคในงวด2งวดนี้ด้วยนะจ๊ะดีจังขอแม่ยังได้เลยนะตัวเองนะไม่ขาดมือหรอกตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็ถ้ากลัวขาดก็ต้องขยันนะตั้งใจทำงานสักหน่อยในช่วงนี้เนาะอย่าลืมนะจ๊ะกดติดตามช่องพี่หวานเนาะในช่อง YouTube Channel และติดตามเพจอาจารย์หวานนะจ๊ะเพื่อที่ได้มาเจอกันอีกเนาะสวัสดีจ้ะ